สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะจะมาแกะ Shopkins ให้ดูนะ ก็คือรีวิว
ค่ะ
Shopkins แพ็กเกจใหม่ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยเป็นแพ็กเกจแบบเป็นเหมือนฝาด้านบนใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ เหมือนกระป๋อง Shopkins อยู่ในกระป๋อง
กระป๋อง เป็นเหมือนโหลใส่สีฟ้ามีกากเพชร
เป็นสีใส
ใช่แล้วแบบสวยมาก
กุ้งกริ้ง
นี่ก็คือ Shopkins
ชอบกินชอบกินชอบกิน
Shopkins นี่ Shopkins น้องฟิวอยากแกะไหม
อยากแกะ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้แกะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากแกะก็เลยเอามาแกะเลย
แกะเลยค่ะ
แกะตัวพลาสติกด้านนอกออกก่อนนะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะคือของฟิล์ม
นี่นะคะคือของน้องฟิวค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะของน้องฟิวกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ลุ้นไหมลุ้นไหม
แล้วน้องฟิวแกะเป็นเหรอ
นี่ไง
ทำไมน้องฟิวแกะง่ายจัง
เด่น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 เดี๋ยวมาดูของน้องฟิวกันเลยค่ะ แกะออกมาแล้วเป็นอะไรเอ่ย
เป็นห่อสีเหลืองๆอีกทีหนึ่งอะน้องฟิว
<laughs> อุ้ยมีสองอัน
อ้าว อ๋อนี่ไงด้านหน้ากระปุกเขียนว่า2 Shopkins ก็คือ 2 Shopkins นั่นแหละที่ฟิล์มเห็น
อันนี้คืออะไรเหรอพี่ฟิล์ม
อ้ายโบชัวเอ้ยน้องฟิวอันนี้แปลกประหลาด
แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีห่อสีเหลืองสองห่อค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นตัวไหนบ้าง
อ๋อน้องฟิวลุ้นหลับตา
อ้าว
<laughs> อยู่นี่
หาย อ้ายตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นกระป๋อง หุยหุย
อุ้ยคัพเค้กน้องฟิวนะคะก็แกะออกมาแล้วค่ะได้สองตัวค่ะ ตัวโซดาป๊อปนะคะก็น่ารักมากเลยค่ะสีสันสดใสมาก
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูของฟิล์มมาเลยค่ะ
ค่ะตัวอะไรอะตัวอะไร
โอ้ย น่าจะเป็นเหมือนน้องฟิวหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่ อย่าแอบดูสิพี่ฟ
แอบิดูก่อนคือตัวอะไร
ล์ม
ว้าว เหมือนกันนะคะ แต่ฟิล์มเห็นตัวเนี้ย Limited Edition Bling โอ้โห สีทองด้วยอยากได้มากเลย แล้วเขาเขียนว่า Check out online คืออะไรอ่ะ เอาไปแลกได้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวฟิล์มขอแกะกันเลยนะ เฮ้ย นี่ก็กลมๆ แต่กลมยังไงก็ไม่รู้ อ้าว นี่คืออะไร
กลมบล็อกปุ๋ยเลย
คอลเลกชันนี้นะคะ ก็มีแต่รูปร่างหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นคอลเลกชัน Food Fair ค่ะ ของฟิล์มนะคะ เป็น Rainbow Bit ค่ะ แล้วก็ item เป็น rare นะคะ rare มาก สีเขียวเห็นไหม ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Millie Shake ค่ะ เป็น common นะคะ ไม่ rare นะ เย้ก็ได้มาทั้งหมด2ตัวนะคะของฟิล์มฟิล์มกับฟิวนะคะก็ได้มาทั้งหมดคนละ2ตัวค่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะตัวทุกตัวนะคะก็น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะของฟิล์ม
นี่นะคะของน้องฟิวค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะของฟิล์มค่ะชื่อว่า Rainbow Bit นะคะด้านบนเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มตรงตัวเขานะคะก็จะเป็นสีฟ้าออกขาวๆนะคะฟ้าอ่อนๆแล้วก็เป็นสีขาวๆด้วย
ค่ะ
ตัวรองเท้าเขานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็หน้ายิ้มด้วยนะน่ารักมากเลย
เหมือนขนมเลยนะเหมือนขนมไส้ ช็อกโกแลตลาวา
ใช่แล้วเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะคะของฟิล์มได้เป็น item rare ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งเลยนะคะตัวนี้นะคะของฟิล์มค่ะชื่อว่า Millie Shake นะคะเป็น common ค่ะตรงแก้วเขานะคะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ออกฟ้าๆตรงแบบว่าตรงถ้วยใช่ไหมและด้านบนเขาก็จะเป็นสีส้มๆค่ะเป็นเหมือนครีมนะคะครีมส้มหรือเปล่าเป็นสีส้มๆอยู่ด้านบนแล้วก็มีเชอร์รี่ด้วยค่ะอันเล็กๆแล้วก็หลอดสีเหลืองค่ะหน้ายิ้มร่าเริงมากเลย
ค่ะ
ของฟิล์มน่ารักทุกตัวเลยอะ เดี๋ยวไปดูของน้องฟิวต่อกันเลยค่ะ
ของน้องฟิวนะคะชื่อว่าโซดาป๊อปค่ะตรงตัวนะคะก็จะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆค่ะแล้วก็จะมีตรงสายนะคะสีม่วงออกชมพูค่ะแล้วคำว่าป๊อปนะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะตรงหัวนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะน่ารักมากใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ค่ะเป็นเหมือนกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะตัวของน้องฟิวค่ะชื่อว่าแพตตี้เค้กค่ะก็จะมีตรงบิ๊กฟิล์มอยู่ตรงหัวนะคะเป็นสีขาวแล้วก็ตรงมานะคะตรงนี้เป็นสีม่วงน่าจะเป็นเนื้อเค้กนะคะตรงที่ใส่คัพเค้กก็จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะตาเขาก็แบ๊วมากเลยนะคะแล้วก็ตรงสายผูกก็จะเป็นสีเขียวค่ะ
นี่นะคะของน้องฟิวค่ะแพตตี้เค้กนะคะก็น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะสวยมากเลยนะคะ
ใช่แล้วของน้องฟิวก็จะเป็น common นะคะ
ตาปิ๊งปิ๊ง
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ได้มาแกะ Shopkins อีกหนึ่งแล้วนะคะก็ได้ทั้งหมด4ตัวค่ะคนละ2ตัวนะคะ
ค่ะนี่นะคะของน้องฟิวค่ะ
นี่นะคะของฟิล์มค่ะ
สวยมากเลยค่ะแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย